เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักนะครับ วันนี้มีอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Fogofishing ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะครับเพื่อน กลับมาแล้วนะครับสำหรับเกมในเบราว์เซอร์สายฟรีเล่นไม่ได้นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูในเรื่องของราคาเหรียญกันนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับอตอนแรกผมเปิดเนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูในเรื่องของตัวค่าเสื่อมสภาพ แล้วก็ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการอัปเกรดด้วยนะครับ จริงๆเกมนี้ไม่มีการอัปเกรดเบ็ดนะเพื่อนๆนะ จนไปถึงตัวของอะไรเนี่ยนะครับ Looker จริงๆตัวของ Legendary แต่อีกยศหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจนะ ก็คือใช้ตัวของเหรียญฟิตในการอัปเกรดนะครับ แต่ในเรื่องของเหรียญตรงนี้นะครับ มันจะมีค่าธรรมเนียมต่างๆนะ ไม่เป็นในเรื่องของเอ่อ อ่าค่าอัปเกรดเลเวลละกันนะครับ เรียกแบบนี้นะ ส่วนตัวในเรื่องของผมนะครับ ถ้าจะอัพเนี่ยผมต้องแปลงนะครับ เป็นปลามาก่อน โดยเกมนี้นะครับ ค่าแก๊สนะครับ หรือตัวฟรีที่ทุกคนเห็นก็คือ สิบ ดอลลาร์เลยนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสูงนะ <laughs> เออผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับ ในแง่ตัวของค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าเขาจะพยายามให้เราโฮตัวของเหรียญฟิตนะครับ ให้มันแบบว่าถ้าถ้าเราโฮเนี่ยนะครับ ผมจะได้บวกเข้ามา แล้วมันก็จะบวก นะครับ ตรงนี้เลยอ่ะสมมุติถ้าผมกดแลกนะ เออก็หักปุ๊บผมจะได้ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าถ้าไม่ถอนก็เอ่อตกไปก่อนนะ ผมแนะนำว่า เอ่อตกเท่าที่มันได้ราคาตัวของค่าถอนนะชนะค่าเออชนะตัวของ สิบ ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆก็ค่อยถอนในรูปแบบนั้นอ่ะโอเคนะครับ ในเรื่องของตัวราคาเหรียญเกมนี้นะครับ ผมอ่าเพื่อนๆกดตรงที่เงินเรานะ ตรงนี้มันก็จะมี สาม หมวดนะครับ มีตัวของ Deposit Fit นะครับ แล้วก็ Swap เอ่อตัวของ ยู เอส ดี ซี เป็น Fit นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ นี่อ๋อตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นตัวของ เอ พี วาย นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นการซื้อตัวของเหรียญฟิตนั่นเอง อืม แล้วก็ในเรื่องของ auto นะครับ คลิปก่อนหน้านั้นที่ผมบอกให้อ่าที่ทุกคนซื้อในเรื่องของตัวเหยื่อตรงนี้นะครับ ไม่คุ้มนะเพื่อนๆนะ อย่าไปหาซื้อนะครับ เราแค่ซื้อเบ็ดเลเวลสามมาเนี่ย เราก็ปล่อยตกอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเจอเหรียญ นะครับ เจอเหรียญมันก็จะสะสมตรงนี้นะครับเอ่อแล้วก็จะมี ตัวของค่าความเสื่อมตรงนี้มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะ ถ้าทุกคนเอ่ออยากจะตกต่อก็ต้องกดซ่อมนะครับ อันนี้ผมไม่มีตัวของไกด์ให้ทุกคนดูแล้วกัน แต่ถ้าใครที่ตกไปแล้วแล้วมันเสื่อมเนี่ยก็กดซ่อมนะครับ โดยใช้เหรียญฟิต เหรียญฟิตก็ต้องแปรรูปมาเป็นตัวตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นเหรียญเหลืองและเหรียญเขียวนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวของ Swap Fit นะครับ ยู เอส ดี ซี กัน เราเข้ามาในนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องล็อกอินด้วยนะเพื่อนๆนะ ผมใช้ตัวของ Ronin Wallet นะครับ ถ้าใครใช้ Ronin Wallet ไม่ได้เนี่ย แปลว่าทุกคนยังไม่ได้เพิ่มตัวของเครือข่าย นะครับ Solana เข้ามานะ เพราะว่ามันเป็นตัวของ Solana add เข้ามาใหม่นะครับ ผมก็เพิ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัวของ Solana เพิ่งเข้ามาอยู่ในตัวของ Ronin นะครับ โอเคนะครับ ก็ในเรื่องของเหรียญฟิตตอนเนี้ยนะครับ ถ้าทุกคนดูข้างล่างมันคือ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ <laughs> ศูนย์เลยนะ แต่ถ้าคิดเป็น หนึ่ง เอ็ม นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สามสิบเอ็ด ดอลนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงไหมใน หนึ่ง เอ็ม ผมว่าต้องได้จะแพงหายากไหมก็อ่าถ้าผมหาได้ timing นี้นะครับก็คือสิบจอก็ได้เท่าไหร่แสนใช่ไหมเอออันนี้เดี๋ยวผมคำนวณนะเมื่อกี้ผมต้องตีเป็น หมื่นเจ็ดพัน นะครับเพราะผมคำนวณได้ แปลว่าในการ swap เนี่ยทุกคนจะสังเกตว่า ผมมาได้มูลค่าเพียงแค่สองดอลนะครับแต่ผมเสียสิบนะอย่าลืมนะเรามีฐานฐานตั้งต้นคือสิบแปลว่าในการถอนของเราเนี่ยนะครับต้องแสนหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เออแสนหนึ่งนะครับในการแลกอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมัน มันแปรรูปแพงจังวะเออมันแพงไปเนาะสมมติถ้าตรงนี้ไม่ไม่ไม่ติดคอขดตรงนี้นะผมว่า จะเป็นอะไรที่ที่แบบว่าหน้าหน้ากาวสุดๆเลยนะครับสำหรับเกมตกปลาเนี้ยแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าคือเกมมันถ้าทุกคนดู ยู ไอ ดูอะไรเนี่ยคือแบบ <laughs> เออ เอ ไอ สร้างหรือเปล่าวะใช่ไหมเหมือนมันเหมือน เอ ไอ สร้างนะ แต่ก็ระบบถือว่าน่าสนใจนะครับแต่มาใน timing ที่ผิดพลาดนะสำหรับใครที่จะลงนะครับเพื่อนๆร่วมสนุกได้ก็คือซื้อเรือแล้วก็ปล่อยตกนะครับแต่ผมไม่แนะนำว่าเปิดในคอมนะถ้าทุกคนเปิดไม่ได้หลายจอนะครับไม่คุ้มค่าไฟเด็ดขาดเลยแต่ถ้า ทุกคนมีนะครับถ้าทุกคนมีในเรื่องของมือถือแล้วก็ login นะครับเปิดมือเปิดมือถือไว้ปล่อยขุดอะคุ้มเออในแง่ตัวของคุ้มนะอย่างที่ผมบอกไปว่าสักแสนหนึ่งเนี่ยค่อยค่อยแลกนะครับแปลว่าการเติมเข้ามาก็คือเติมยี่สิบดอลแหละอีกสิบดอลเอาไว้แลกตรงนี้แล้วทีนี้เราก็จะหมุนเงินได้นะครับ ในเรื่องของตัวเกมอ่ะระบบขุดอ่ะมันออกแบบมาคล้ายๆ Bitcoin นะเพื่อนๆนะมันจะแบบเอ่อมันจะเปลี่ยนค่านะครับนี่มันก็เดี๋ยววันที่สิบสอง เออวันที่สิบสอง สิบสาม เอ็ม ต่อวันวันที่ยี่สิบหกนะครับก็จะเหลือ หก เอ็ม แล้วมันก็จะอ่าลงไปลงไปครึ่ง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 นะต่อไปก็จะเป็นสาม เอ่อสามนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ยมันจะราคาเหรียญมันจะแบบว่าทำให้ราคาเหรียญมันมีมูลค่ามากขึ้น แต่ก็ จะไปเปรียบเทียบกับ Bitcoin ก็ยากอะเพื่อนๆใช่ไหมเพราะว่าตัวของเหรียญหลักๆมันใช้ในการ craft อะนะครับอืมใน craft แบบนี้ก็ <laughs> ก็ต้องอันนี้ด้วยนะเสียสิบดอลแล้วก็มาเสียตรงนี้อีกนะครับตีว่าเป็นสี่ดอลนะเนาะ เออก็ประมาณสิบสี่ดอลนะในการ craft หนึ่งอ่ะเพราะว่าเราต้องแลกเหรียญมาแปลว่าสมมุติถ้าเราจะแลกเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกคือ timing หนึ่งแสนใช่ไหมหนึ่งแสนเสร็จแล้วก็ค่อยอัปเกรดอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าใครแลกแล้วก็ลองดูนะเพื่อนๆเสียสิบ ยู เอส ดี เอ่อ C หรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูจากการแจ้งเตือนมันก็บอกว่าให้เรามีอยู่สิบดอล อืมประมาณนี้รู้เรื่องรู้มือก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้เราก็มาดูราคาเหรียญทั้งหมดนี้ประมาณนี้นะทุกคนนะส่วนในเรื่องของการแลกนะครับถ้าทุกคนจะรอดูคลิปต่อไปก็น่าจะ timing แสนหนึ่งนะครับก็เก็บอีกยาวๆแหละนะดูแล้วนะครับอืม <laughs> ดูแล้วตกไม่ค่อยได้ด้วยช่วงนี้ เออ เออ ผมลืมไปบอกว่าสมมติถ้าใคร เอ่อ จะตกแบบ มือก็ได้นะเนี่ยนั่งกดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ มันก็จะแบบ มันก็จะเคลียร์พื้นที่เร็ว เร็วกว่า auto เยอะนะครับ อืม ตรงนี้นะ ได้สามจ้ะ ได้หกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ผมดูแล้วนะครับ มันมีแบบจังหวะที่เหมือนจะไม่ได้ก็มีนะ อันนี้ได้หนึ่ง เนี่ยนะครับ เห็นปะ ตกปลา อ่า ได้หนึ่งนะครับ ตาม map ไป แต่ auto จะช้ามาก ช้ากว่าที่เรากด เนี่ย auto อันนี้คือ auto ใช่ไหม จะตกตึ๊บ สักสามวินะ ลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอา เป็นแบบระบบ random เหรอวะ บางทีก็เร็ว บางทีก็ช้า <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวของเกมนี้ ถ้าทุกคนอชอบนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ฟรี ฟรีได้แค่เล่นนะเพื่อนๆนะครับ ก็จริงๆต้องซื้อเรือแหละนะ ถ้าใคร ซื้อเรือไม่เป็นนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นไปดูได้ ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวก็น่าจะเป็น warp ไปในเรื่องของการถอนเลยดีกว่าเนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วสาม timing นี้ ส่วน craft ไหมผมไม่อยากจะ craft อะครับ มันเปลืองตังค์อะ เออ เปลืองตังค์เพราะเราเสียสิบแล้วเราต้องมาเสียอีกสามใช่ไหม เออ ตกแค่นี้แหละนะครับ ให้มันได้ถอนให้มันได้ swap ให้ทุกคนดูซะหน่อย ผมว่าจะดีมากเลยนะ อืม แต่จริงๆถ้า timing ผมว่าแบบ วันหนึ่งผมจับแล้วมันได้หกพันอ่ะเพื่อนๆนะครับ มันได้ประมาณวันละหกพัน เนี่ยหกพันนะครับ ก็สิบจอใช่ไหมแปดดอล อืมสิบจอร้อย เอ่อร้อยดอลได้ไหม ร้อยร้อยดอลหารแปดนะครับ อืมทำไมมันดูดูดีจังวะทุกคน <laughs> ไม่จริง <laughs> นะครับ เออ มันดูดี แต่ก็อย่าหาทำนะ เออ อย่าเอาเงินมาโยนมาโยนทิ้งเลย เออ เชื่อผมนะครับ ประมาณนี้ละกันทุกคน ก็หวังว่าเกมนี้จะไม่ปิดก่อนที่ผมจะได้ swap นะครับ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่นะครับ เออ ผม ผมลืมบอกเพื่อนๆไปว่าไปดูใน Twitter นะ ดูข่าวสารให้มันมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เห็น เอ่อ หลายๆคนก็ต่างประเทศก็เอ่อมาเล่นกันเยอะนี่ตามที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่ายังไม่นะครับ ยังไม่ได้นะ ก็ถ้าได้ก็น่าจะเห็นคลิป swap อ่ะประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า